ครับ ห้อง แปดสองทับแปดสองแปด นะครับ City Home รัตนาธิเบศร์ครับ เดี๋ยวมาดูห้องข้างในกันนะครับ นี่เป็นงานโซฟา built-in นะครับ เข้ารูป เคเบิลนี่สามารถเอากล่อง True Vision ดี ที วี จี เอ็ม เอ็ม แซด นี่มาต่อได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีเสียค่าใช้จ่ายของส่วนกลางเพิ่มเลยนะครับ สายนี่สามารถต่อโมเด็ม เอ ดี เอส แอล ใช้ได้เลยครับ โต๊ะกินข้าวนะครับ อันนี้แอร์เครื่องใหญ่นะครับ หมื่นสาม บี ที ยู นะครับ นี่เป็นตู้ชั้น built-in นะครับ ชั้นวาง เดี๋ยวไปดูห้องครัวกันก่อน แถมตู้เย็น Panasonic สีสวยๆให้ด้วยหนึ่งตัวนะครับ พร้อมกับเครื่องกรองน้ำ e-Spring ของ Amway นะครับ ยกกันให้เลยทีเดียวครับ อันนี้เป็นตู้ชั้นเก็บของครับ มีราวแขวนม่านติดอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ ตู้เก็บของข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันก่อนนะครับ ห้องน้ำนี่ก็จะเป็นงาน built-in มาจากโครงการครับ จะเป็นสุขภัณฑ์ของคอตโต้หมดทั้งเซตนะครับ กระจกอาบน้ำนะครับ จะมีห้องอาบน้ำเป็นกระจกนิรภัยนะครับ built-in นะครับ จะแถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยหนึ่งเครื่องนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูห้องนอนกันนะครับ ห้องนอนนี้จะเป็นเตียงขนาดใหญ่นะครับ หกฟุต ตรงนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ เป็นงาน built-in กันเลย จะมีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่หนึ่งใบนะครับ เก็บเสื้อผ้าได้เรือๆนะฮะ อันนี้จะไปดูห้องนอนกันนะครับ จะมีโต๊ะสตูวางของ ให้ไปด้วยเลย เตียงเป็นเตียง หก ฟุต เป็นงาน built-in มีชั้นวางของข้างหัวเตียงนะครับ อ่า ตรงนี้จะมีช่อง เก็บของด้วย มีโลกสปริงเกิลดับเพลิงนะฮะ มาดูบริเวณรอบห้องกันอีกทีหนึ่ง ตู้เสื้อผ้านะครับ ใหญ่ ตรงนี้สามารถทำทำชั้น built-in วางทีวีได้เพิ่มเติมนี้ สวยงามเลยนะครับ อันนี้จะมีม่านให้อยู่แล้วนะครับ คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ ห้องเรียบร้อยดีมากครับ ก็ ถ้าสนใจยังไงติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า สี่ ห้า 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 สาม ครับ City Home รัตนาธิเบศร์ขอบคุณครับ